คุณเกิดมาพร้อมความมั่งคั่งอยู่แล้ว ลองหลับตาและจินตนาการถึงทารกแรกเกิด เด็กคนนั้นไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ หรือกองเงินมหาศาล แต่สิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่แรก คือศักยภาพไร้ขีดจำกัดที่อยู่ในจิตใจและวิญญาณ เด็กทุกคนเกิดมาพร้อมกับทุนเดิมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือความสามารถที่จะเติบโต สร้างสรรค์ และดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาในชีวิต Bob Proctor เชื่อว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องวิ่งออกไปหา แต่มันคือธรรมชาติของคุณตั้งแต่วันแรก เพียงแต่สังคม การศึกษา และความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมาตลอดชีวิต ได้บดบังศักยภาพแท้จริงนั้นไว้ ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เคยดึงพลังที่แท้จริงออกมาใช้ หนังสือ You Were Born Rich ไม่ใช่คู่มือการหาเงินแบบเทคนิคธุรกิจ แต่มันคือคู่มือการปลุกพลังภายใน เพื่อให้คุณรู้จักตัวเองในฐานะมนุษย์ผู้มั่งคั่งตั้งแต่เกิด และเมื่อคุณเข้าใจความจริงข้อนี้ มุมมองต่อชีวิต การเงิน และความเป็นไปได้จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ในสคริปต์นี้ เราจะพาไปรื้อทีละชั้นของแนวคิด Bob Proctor ตั้งแต่เรื่องจิตใต้สำนึก การสร้างภาพในใจ พลังการตัดสินใจ จนถึงกฎจักรวาลของการให้และการรับ คุณจะได้เห็นว่าความรวยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือการเปิดใช้งานสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว หัวข้อที่ หนึ่ง คุณค่าที่แท้จริงอยู่ข้างในคุณ Bob Proctor เริ่มต้นด้วยความจริงที่หลายคนไม่เคยคิดถึง ว่าคุณมีคุณค่าในตัวเองตั้งแต่วันแรกที่เกิดมา แต่ปัญหาคือ เราถูกเลี้ยงดูด้วยความเชื่อว่าเงินหายาก เราถูกบอกว่าเราต้องเรียนเก่ง ทำงานหนัก และหวังว่าโชคจะเข้าข้าง เราถูกปลูกฝังว่าคนบางกลุ่มเกิดมาเพื่อรวย แต่ไม่ใช่เรา ความเชื่อเหล่านี้ฝังลึกในจิตใต้สำนึก จนทำให้เรามองไม่เห็นศักยภาพแท้จริงของตัวเอง ศักยภาพ versus ความเชื่อจำกัด พรอกเตอร์อธิบายว่า ทุกคนมีศักยภาพไร้ขอบเขต แต่ถูกล็อกด้วยความเชื่อจำกัดเช่น ฉันไม่มีทุนเริ่มต้น ฉันไม่เก่งพอ ครอบครัวฉันจน ฉันก็คงจนเหมือนเดิม ความเชื่อเหล่านี้ไม่ใช่ความจริง แต่เป็นโปรแกรมที่ถูกป้อนเข้ามาในจิตใจตั้งแต่เด็ก ตัวอย่างจากชีวิตจริง พรอกเตอร์ยกตัวอย่างคนที่เกิดมาจน แต่เมื่อได้เรียนรู้วิธีคิดใหม่ ก็สามารถสร้างชีวิตที่มั่งคั่งได้ เช่น ตัวเขาเองที่เคยเป็นแค่พนักงานดับเพลิง แต่ต่อมาเปลี่ยนชีวิตจนกลายเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่งคั่งระดับโลก บทเรียนคือ ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อ คุณก็ปลดล็อกศักยภาพได้ วิธีปลุกคุณค่าภายใน หยุดนิยามตัวเองจากอดีต อดีตไม่ใช่ตัวตัดสินอนาคต คุณคือตัวตนใหม่ได้เสมอ ถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วฉันอยากได้อะไร ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าควรได้ แต่คือความปรารถนาลึกๆของคุณเอง เริ่มฝึกมองเห็นคุณค่าในตัวเอง เขียนสิ่งที่คุณทำได้ดี สิ่งที่คนอื่นชื่นชม และทักษะที่คุณมีอยู่ พรอกเตอร์ย้ำว่า เมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง โลกภายนอกจะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาในรูปของโอกาส เงินทองและผู้คนที่ใช่
หัวข้อที่ สอง จิตใต้สำนึกกับกฎการดึงดูด Bob Proctor อธิบายว่าสิ่งที่กำหนดชีวิตของเรามากที่สุด ไม่ใช่ความรู้สึกตัวในปัจจุบัน แต่คือจิตใต้สำนึก หรือ subconscious mind ที่ทำงานเบื้องหลังตลอดเวลา จิตใต้สำนึกคือพื้นที่ที่ความเชื่อเก่าๆ ความคิดที่ถูกปลูกฝัง และประสบการณ์เดิมๆ ถูกเก็บเอาไว้ และสิ่งเหล่านี้จะดึงดูดประสบการณ์ใหม่ๆ ที่คล้ายเดิมเข้ามาในชีวิตโดยอัตโนมัติ กฎการดึงดูด หรือ law of attraction เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกโดยตรง เพราะจิตใต้สำนึกไม่แยกแยะว่าความคิดหรือความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องการหรือไม่ต้องการ สิ่งที่มันทำคือ ขยายสิ่งที่คุณคิดซ้ำๆและรู้สึกซ้ำๆใหญ่ขึ้น และส่งผลให้สิ่งนั้นกลายเป็นความจริงในชีวิตจริง ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเชื่ออยู่ลึกๆว่าคุณจน คุณจะดึงดูดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอย่างจนต่อไป แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่ง จิตใต้สำนึกจะช่วยให้คุณเห็นโอกาส หาแรงบันดาลใจ และลงมือทำสิ่งที่นำคุณไปสู่ความมั่งคั่งจริงๆ Bob Proctor ยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้าคุณปลูกเมล็ดพืชชนิดใดในดิน เมล็ดนั้นก็จะเติบโตขึ้นมา ดินไม่ปฏิเสธว่ามันเป็นเมล็ดดีหรือเมล็ดไม่ดี เช่นเดียวกับจิตใต้สำนึก มันจะเติบโตตามความคิดที่คุณหว่านลงไปเสมอ วิธีใช้จิตใต้สำนึกและกฎการดึงดูดให้เป็นประโยชน์ ใส่ภาพในใจที่ชัดเจน จงจินตนาการและรู้สึกกับสิ่งที่คุณอยากได้เหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ย้ำความคิดด้วยการพูด affirmation พูดหรือเขียนประโยคที่ยืนยันความมั่งคั่ง เช่น ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและโอกาสที่ดี เชื่อมโยงกับอารมณ์ ความรู้สึกเป็นพลังงานที่ทำให้จิตใต้สำนึกตอบสนองได้ไวมากขึ้น หลีกเลี่ยงการให้อาหารเชิงลบกับจิตใต้สำนึก ลดการพูดถึงปัญหาและเพิ่มการพูดถึงเป้าหมาย Bob Proctor สรุปว่า คุณไม่สามารถสร้างชีวิตใหม่ด้วยความคิดเก่าๆได้ ถ้าต้องการผลลัพธ์ที่แตกต่าง คุณต้องเปลี่ยนโปรแกรมที่อยู่ในจิตใต้สำนึก และกฎการดึงดูดจะตอบสนองตามสิ่งใหม่ที่คุณปลูกลงไป หัวข้อที่ สี่ ภาพในใจ หรือ Image Making Bob Proctor เชื่อว่าภาพในใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างชีวิต เพราะสิ่งที่คุณสามารถจินตนาการและเก็บไว้ในใจได้ คุณก็สามารถสร้างมันขึ้นมาในโลกความจริงได้เช่นกัน ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยใช้จินตนาการเพื่อสร้างอนาคตที่ต้องการ แต่กลับใช้มันเพื่อกังวล คิดลบ และขยายปัญหา Bob Proctor อธิบายว่า จินตนาการคือโรงงานสร้างชีวิตของคุณ ทุกสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นตึกสูง รถยนต์ โทรศัพท์ หรือแม้กระทั่งบริษัทระดับโลก ล้วนเริ่มจากภาพเล็กๆ ในใจของใครสักคนที่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ เมื่อคุณสร้างภาพในใจซ้ำๆ จิตใต้สำนึกจะเริ่มเชื่อว่านั่นคือความจริง และจะทำงานเพื่อหาวิธีดึงสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตจริง คุณจะเริ่มสังเกตเห็นโอกาสใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ และแนวทางใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับภาพในใจนั้น ตัวอย่างง่ายๆ คือ นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมักใช้ Visualization ก่อนลงสนาม พวกเขาจินตนาการถึงการเล่นที่สมบูรณ์แบบ เห็นภาพตัวเองทำคะแนนหรือคว้าชัยชนะ ผลคือร่างกายและจิตใจสอดประสานกันจนทำได้จริงในสนาม วิธีฝึกสร้างภาพในใจที่มีพลัง เขียนเป้าหมายออกมาเป็นข้อความที่ชัดเจน เช่น ฉันมีรายได้เดือนละ ห้าแสน บาทจากธุรกิจที่ฉันรัก แปลงข้อความนั้นเป็นภาพในใจ เห็นตัวเองกำลังใช้ชีวิตแบบนั้นอย่างละเอียด เพิ่มอารมณ์เข้าไป ไม่ใช่แค่เห็นภาพ แต่ต้องรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นจริง เช่น ความสุข ความภาคภูมิใจ ความมั่นใจ ทำซ้ำทุกวัน โดยเฉพาะตอนเช้าและก่อนนอน เพราะช่วงเวลานี้จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุด Bob Proctor ย้ำว่า ความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่อยู่ที่เดิมไม่ใช่ความสามารถ แต่คือภาพในใจที่พวกเขาถือไว้ คนที่ประสบความสำเร็จมักมีภาพชัดเจนและเชื่อมั่นในภาพนั้นจนมันกลายเป็นจริงในที่สุด
หัวข้อที่ สี่ ความมั่งคั่งเริ่มที่ความคิด ไม่ใช่เงินทุน Bob Proctor เน้นย้ำว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากวิธีคิด เพราะความคิดคือเมล็ดพันธุ์ เงินเป็นเพียงผลลัพธ์ที่ตามมา หลายคนคิดว่าต้องมีทุนก่อนถึงจะเริ่มต้นได้ แต่ความจริงคือ หลายคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เริ่มจากศูนย์ แต่มีความคิดที่ถูกต้อง ความคิดสร้างทัศนคติ และทัศนคติสร้างการกระทำ การกระทำต่อเนื่องก่อให้เกิดผลลัพธ์ หากคุณเริ่มจากความคิดที่เล็ก คุณก็จะได้ผลลัพธ์เล็ก แต่ถ้าคุณกล้าคิดใหญ่และเชื่อมั่น คุณก็จะสร้างผลลัพธ์ใหญ่ได้
Proctor ชี้ว่า ความแตกต่างระหว่างคนที่รวยกับคนที่จน ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่คือระดับความคิด คนรวยคิดในเชิงโอกาสและการเติบโต ส่วนคนจนมักคิดในเชิงขาดแคลนและความกลัว และเมื่อความคิดแตกต่าง ชีวิตก็ย่อมแตกต่างตาม ตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการรายใหญ่ที่เริ่มต้นจากการขายของเล็กๆ แต่เพราะเขาคิดในแง่การขยายและการสร้างระบบ เขาจึงสามารถเปลี่ยนธุรกิจเล็กให้เติบโตเป็นอาณาจักรใหญ่ ในขณะที่อีกหลายคนมีทุนแต่ขาดวิธีคิด สุดท้ายก็สูญเสียทุกอย่าง วิธีฝึกเริ่มจากความคิด เปลี่ยนจาก ฉันไม่มี เป็น ฉันจะหาทางได้ หยุดถามว่ามันยากแค่ไหน แล้วถามว่า ฉันจะทำให้มันเป็นไปได้อย่างไร ใช้เวลาอยู่กับคนที่มีวิธีคิดเชิงบวกและเชิงสร้างสรรค์ เพราะสภาพแวดล้อมทางความคิดส่งผลโดยตรงต่อผลลัพธ์ Proctor บอกว่า เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณก็ได้เริ่มต้นเส้นทางสู่ความมั่งคั่งแล้ว แม้ยังไม่มีเงินก็ตาม หัวข้อที่ ห้า ศรัทธาและการตัดสินใจ Faith and Decision หนึ่งในบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดในหนังสือคือ การเข้าใจพลังของศรัทธาและการตัดสินใจ Proctor เชื่อว่า การตัดสินใจคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของคนเปลี่ยนไปจากเดิมตลอดกาล หลายคนล้มเหลวไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะไม่กล้าตัดสินใจ พวกเขารอให้พร้อม รอให้มีเงิน รอให้มีเวลา แต่การรอคือการเลื่อนความสำเร็จออกไปเรื่อยๆ ในทางตรงกันข้าม คนที่ประสบความสำเร็จมักตัดสินใจอย่างชัดเจน และลงมือทันทีแม้ยังไม่รู้ทุกคำตอบ ศรัทธาคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้การตัดสินใจนั้นมั่นคง หากคุณตัดสินใจแต่ขาดศรัทธา คุณจะถอยเมื่อเจออุปสรรค แต่ถ้าคุณมีศรัทธาที่แรงกล้า คุณจะเดินต่อไปจนถึงเส้นชัย วิธีฝึกศรัทธาและการตัดสินใจ ฝึกตัดสินใจเรื่องเล็กๆ ทุกวัน เพื่อเสริมกล้ามเนื้อแห่งการตัดสินใจ เขียนเป้าหมายออกมา และประกาศกับตัวเองว่า คุณได้ตัดสินใจแล้ว ใช้ affirmations และ visualization เพื่อเสริมศรัทธาในสิ่งที่ตัดสินใจ ลงมือทำทันทีหลังตัดสินใจเพื่อสร้างโมเมนตัม Proctor สรุปว่า ไม่มีการตัดสินใจไหนที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก แต่การตัดสินใจที่ชัดเจน จะพาคุณไปไกลกว่าการลังเลเสมอ และศรัทธาจะทำให้คุณก้าวต่อไปได้ แม้เส้นทางเต็มไปด้วยอุปสรรค
หัวข้อที่ หก เป้าหมาย Goals Bob Proctor บอกว่าคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขาตื่นเช้ามา ทำงาน กลับบ้าน และวนซ้ำไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปที่ไหน เป้าหมายจึงเป็นสิ่งที่แบ่งแยกคนที่มีชีวิตธรรมดากับคนที่มีชีวิตพิเศษ Proctor แนะนำให้ตั้งเป้าหมายแบบ C-type goals คือเป้าหมายที่ใหญ่เกินกว่าที่คุณเคยทำได้ และทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นปนกลัว เป้าหมายแบบนี้จะดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณออกมา ในขณะที่เป้าหมายเล็ก หรือเป้าหมายที่ง่ายเกินไป มักไม่สร้างการเปลี่ยนแปลง เขาเล่าว่า เป้าหมายต้องไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าคุณน่าจะทำได้ แต่ต้องเป็นสิ่งที่คุณอยากทำจริง ๆ แม้ยังไม่รู้วิธีไปถึงตรงนั้น การมีเป้าหมายใหญ่จะทำให้สมองเริ่มหาวิธี การดึงดูดโอกาส และการลงมือที่สอดคล้องกับมันโดยอัตโนมัติ วิธีตั้งเป้าหมายให้ได้ผล เขียนเป้าหมายลงบนกระดาษเสมอ เพราะการเขียนคือการส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึก ใช้คำพูดเชิงบวกและปัจจุบัน เช่น ฉันมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาท จากธุรกิจที่ฉันรัก จินตนาการและรู้สึกกับเป้าหมายทุกวัน เพื่อปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึก ลงมือทำแม้ยังไม่รู้ทั้งหมด เพราะการเคลื่อนไหวเล็กๆ จะเปิดประตูสู่โอกาสใหญ่ Proctor สรุปว่า เป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณจะได้เมื่อสำเร็จ แต่คือกระบวนการที่ทำให้คุณเติบโตไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง หัวข้อที่ เจ็ด ความมั่งคั่งไม่ใช่ศูนย์รวมของเงิน แต่คือการเติบโต อีกหนึ่งแนวคิดสำคัญที่ Proctor ย้ำ คือความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การมีเงินมากมาย แต่คือการเติบโตของชีวิต เงินเป็นเพียงผลลัพธ์ภายนอก แต่รากฐานของมันคือการพัฒนาภายใน เขาอธิบายว่า ถ้าคุณโฟกัสที่การเติบโต ความรู้ ทักษะ และบุคลิกภาพ เงินและโอกาสจะไหลเข้ามาเอง แต่ถ้าคุณโฟกัสที่เงินอย่างเดียว คุณอาจมีเงินชั่วคราว แต่ไม่ยั่งยืน เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนที่สามารถรักษาความมั่งคั่งได้ Proctor ใช้ธรรมชาติเป็นตัวอย่าง ทุกสิ่งมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ต้นไม้เล็กเติบโตเป็นต้นใหญ่ แม่น้ำไหลไม่หยุด ชีวิตของมนุษย์ก็ควรเป็นเช่นนั้น ความมั่งคั่งคือการเคลื่อนไหว ไม่ใช่การหยุดนิ่ง วิธีสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง ลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ อ่านหนังสือ เรียนรู้ทักษะใหม่ พัฒนานิสัย มองความล้มเหลวเป็นการเติบโต ไม่ใช่จุดจบ สร้างคุณค่าให้กับคนอื่น เพราะการเติบโตที่แท้จริง เกิดจากการให้มากกว่าการรับ วัดความมั่งคั่งจากการก้าวหน้า ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี Proctor กล่าวปิดท้ายหัวข้อนี้ว่า ความมั่งคั่ง คือการเป็นคนที่ดีกว่าเดิมทุกวัน และเมื่อคุณโฟกัสที่การเติบโต เงินและโอกาสจะเป็นเพียงของแถมที่เข้ามาเอง หัวข้อที่ แปด การให้หรือ giving และการหมุนเวียนพลังงาน Bob Proctor เชื่อมั่นในกฎจักรวาลที่ว่า คุณต้องให้ก่อนจึงจะได้รับ การให้ไม่ใช่แค่การให้เงินหรือสิ่งของ แต่หมายถึงการให้คุณค่า ความรู้ ความรัก และพลังงานเชิงบวก การให้เป็นการสร้างกระแสพลังงานที่จะหมุนเวียนกลับมาหาคุณเสมอ Proctor เรียกสิ่งนี้ว่า law of circulation หรือกฎการหมุนเวียน ทุกสิ่งในจักรวาลเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เงินก็เช่นเดียวกัน มันถูกออกแบบมาเพื่อไหลเวียน ถ้าคุณเก็บมันไว้เฉยๆ ด้วยความกลัว คุณกำลังปิดกั้นการหมุนเวียน แต่ถ้าคุณใช้มัน ลงทุน หรือแบ่งปัน มันจะไหลกลับมาหาคุณมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คนที่ให้ความรู้แก่ผู้อื่น มักได้รับโอกาสและเครือข่ายใหม่ๆ กลับมา คนที่ให้เงินช่วยเหลือ มักพบว่าชีวิตตัวเองเปิดรับความมั่งคั่งใหม่ๆ การให้จึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการปล่อยพลังงานออกไป เพื่อให้มันกลับมามากกว่าเดิม วิธีใช้พลังการให้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นรอยยิ้ม คำพูดให้กำลังใจ หรือการช่วยเหลือเล็กน้อย ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เพราะจักรวาลจะตอบแทนเองในเวลาที่เหมาะสม ใช้เงินอย่างมีสติ ลงทุนและหมุนเวียน ไม่ใช่เก็บกักด้วยความกลัว สร้างนิสัยการให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน Proctor ย้ำว่าการให้คือการยืนยันกับตัวเองและจักรวาลว่า คุณมีมากพอ และเมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีมากพอ คุณก็จะได้รับมากขึ้น หัวข้อที่ เก้า การสร้างนิสัยมั่งคั่ง Proctor อธิบายว่า ชีวิตของเราถูกควบคุมโดยพาราไดม์หรือนิสัยและความเชื่อที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึก หากคุณมีพาราไดม์แบบจน คุณก็จะใช้ชีวิตแบบจน แม้คุณจะพยายามหาเงินมากแค่ไหน สุดท้ายคุณก็จะกลับไปอยู่ในระดับเดิม แต่ถ้าคุณสร้างพาราไดม์ใหม่ที่มั่งคั่ง คุณจะสามารถรักษาและขยายความมั่งคั่งได้ นิสัยมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงการใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่หมายถึงการคิดและทำในแบบที่สอดคล้องกับความมั่งคั่ง เช่นการคิดระยะยาว การวางแผนการเงิน การลงทุนในตัวเอง และการสร้างคุณค่าให้ผู้อื่น Proctor ยกตัวอย่างว่าทำไมคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่หลายคนจึงกลับไปจนในเวลาไม่นาน นั่นเป็นเพราะพาราไดม์ทุนพวกเขายังเป็นพาราไดม์ของความจน แม้จะมีเงินมหาศาลเข้ามา แต่พวกเขาไม่สามารถรักษามันได้ ต่างจากคนที่มีพาราไดม์มั่งคั่ง แม้เริ่มจากศูนย์ ก็สามารถสร้างความมั่งคั่งขึ้นมาใหม่ได้เสมอ วิธีสร้างนิสัยมั่งคั่ง สังเกตนิสัยการคิดและการใช้เงินของตัวเอง แล้วหาสิ่งที่ต้องเปลี่ยน ฝึกนิสัยใหม่ทีละเล็กน้อย เช่นออมก่อนใช้ ลงทุนเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง อยู่ใกล้คนที่มีนิสัยมั่งคั่ง เพื่อซึมซับพลังงานและวิธีคิด ใช้การย้ำคิดหรือ repetition และการจินตนาการ เพื่อปลูกพาราไดม์ใหม่ในจิตใต้สำนึก Proctor กล่าวว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือผลรวมของนิสัยเล็กๆ ที่คุณทำทุกวัน และเมื่อคุณเปลี่ยนนิสัย คุณก็เปลี่ยนอนาคตได้ หัวข้อที่ สิบ การลงมือทำอย่างมั่นใจ Bob Proctor ย้ำชัดว่า ความคิดและความเชื่อเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ คุณต้องแปลงมันเป็นการกระทำ คนจำนวนมากอ่านหนังสือพัฒนาตนเอง ฟังสัมมนาและตั้งเป้าหมาย แต่ไม่เคยลงมือจริง ผลลัพธ์จึงไม่เกิดขึ้น การลงมือทำคือสะพานเชื่อมระหว่างจินตนาการกับความเป็นจริง แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่มักไม่กล้าทำ เพราะกลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะไม่สมบูรณ์แบบ หรือกลัวว่าคนอื่นจะวิจารณ์ พรอกเตอร์สอนว่า ความกลัวไม่ใช่สัญญาณให้หยุด แต่คือสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวออกจากโซนเดิมๆ และกำลังเติบโต เขาอธิบายว่าการลงมือทำเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ สามารถสร้างโมเมนตัมที่ทรงพลังได้ เหมือนหิมะก้อนเล็กที่กลิ้งลงเขาแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณเริ่มลงมือ ความมั่นใจก็จะค่อยๆ เพิ่มขึ้น และจิตใต้สำนึกจะเริ่มยอมรับว่าคุณกำลังเดินไปในเส้นทางใหม่จริง ๆ วิธีลงมือทำอย่างมั่นใจ หนึ่ง เริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่คุณทำได้ทันที อย่ารอความสมบูรณ์แบบ สอง ใช้การตัดสินใจที่ชัดเจนเป็นแรงผลักดัน และอย่าหันกลับเป็นลังเล สาม สร้างระบบติดตามผล เช่น เขียนบันทึกความก้าวหน้าหรือวัดผลเป็นรายสัปดาห์ สี่ มองอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุด พรอกเตอร์กล่าวสรุปว่า ความมั่งคั่งรักการเคลื่อนไหว และคนที่ลงมือแม้ยังไม่สมบูรณ์แบบ จะไปได้ไกลกว่าคนที่รอให้ทุกอย่างพร้อมเสมอ สรุปปิดท้าย คุณเกิดมาพร้อมความมั่งคั่งแล้ว สาระสำคัญที่สุดของหนังสือ You Were Born Rich คือ การย้ำเตือนว่าคุณไม่ต้องวิ่งออกไปหาความมั่งคั่งจากภายนอก เพราะคุณเกิดมาพร้อมกับมันแล้ว ศักยภาพ ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการเติบโต และพลังดึงดูด ทุกอย่างอยู่ในตัวคุณ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ปลดล็อกความเชื่อจำกัดที่ขัดขวางคุณ ใช้จิตใต้สำนึกและภาพในใจเพื่อสร้างความจริงใหม่ ตั้งเป้าหมายใหญ่พอที่ท้าทายและผลักดันให้คุณเติบโต สร้างนิสัยมั่งคั่งที่ยั่งยืน ให้คุณค่าแก่ผู้อื่นเพื่อเปิดกระแสการหมุนเวียน และลงมือทำอย่างมั่นใจจนกว่าผลลัพธ์จะปรากฏ Bob Proctor ฝากไว้ว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไปคว้า แต่คือสิ่งที่คุณต้องปลักปล่อยออกมาจากภายใน และเมื่อคุณเข้าใจความจริงข้อนี้ คุณจะมองชีวิต เงิน และความสำเร็จด้วยสายตาใหม่ทั้งหมด